ดีคร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ Engnow จับสามคนนี้นะคะ
ะ
กลับมาเล่นเกมอีกแล้วนะคะ <laughs> เป็นเหมือนการทายนะคะ เราจะมีโจทย์เป็นใบมาให้เลือก โดยที่เราอาจจะมีคำใบ้เป็นชื่อจังหวัดไปให้ แต่ว่าผู้เล่นที่ทายเนี่ยห้ามพูดภาษาไทยนะคะ ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเรารู้ว่าสิ่งที่อยู่บนหัวเขาเนี่ยคือจังหวัดอะไรนะคะนะคะ อย่ารอช้ายังไงเราก็เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่าอ่า
อ่ามาดูมาดู
อ่าโอเคจับเวลานะ
เอ่อ new อ่า swimming form
New two two syllable new ก่อน
swimming form
อ่าใหม่เชียงใหม่
อ่า
Pearl
Pearl
เออ
มุกดาหาร
อ่ะ เออความ random
ไป
ว้าว
pearl small pond
เออ small
อ่า
บึงเล็ก
pond in
opposite of swallow
เออ
ฮะ ลุงคายคาย
เออ speed speed เออ
น้องคาย
อ้า
เออ
หนองคาย
เออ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 
เออ
the the
เร็วๆเวลาจะหมด แล้ว
deep of the hill เออ and
เออ เออ
and and you are
เอ อ
สิบ
uh, bottom of the hill
เก้า
เออ
แปด
เออ
หกเจ็ด
เชิง
หก
เออ
เออเอออะไร
ห้า
เออ
อะไรอะไรมีอะไร
หมดเวลาค่ะ
เชิง
หมดเวลาค่ะ
ฉะเชิงเทรา
เออ
โอ้ยแรงมาก
มันมี
The heaven
อ๋อนครสวรรค์
ถูกต้อง โอ้โห
เออ donkey donkey
เออ
ลา
ดองกี้เออ
ยะลา
โอ้
ไว้
swipe swipe
swipe right swipe left
ปัด
swipe swipe right swipe left
ปัด อะไรอ่ะ
อ่า grandfather grandfather
ปัดอะไรเออ
ตา
grandfather
เออ
เออ
ตา
ปัตตานี
เอ
เออ
อถูกต้อง โอเคค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเกมที่เราเล่นวันนี้
เหม่อเลย
เออ
ก็ต้องใช้ไหวพริบเนาะในการสื่อสารเนาะเราต้องพยายามสื่อสารภาษาอังกฤษออกมาโอ
ตายตั้งแต่ฉะเชิงเทรา
ครับ
เคค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะเกมไหนที่จะมาให้เล่นก็ติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ